ขอเชิญพระคุณท่าน พระอภิบาลพระทินสี เปิดเผยพระธรรมที่ ให้กระจ่างสว่างเถิดอุกาสาราตนังกโรมิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะหิเวเรนะเวรานิ สมัตติทะกุทาจนังอเวเรนะจะสัมมติ เอสธัมโมสมันตโน ติณโอกาสบัดนี้จะได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในอเวรกถา เพื่อประคับประคอง ฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมีของสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษา ในพระพุทธพจน์นำไปประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิตประจำวัน เป็นลำดับสืบต่อไป วันนี้เป็นวันขึ้น แปดค่ำเดือนสิบเอ็ด เหลืออีกหนึ่งวันพระ ก็จะเป็นวันสุดท้ายแห่งการเข้าจำพรรษา ญาติโยม ที่ได้สมาทานรักษาองค์อุโบสถ ตั้งแต่วันพระแรกอาสาฬหบูชา ก็สมาทานปฏิบัติกันมาใกล้จะครบสามเดือนพอดี ก็ยังคิดว่าญาติโยมยังอยู่ครบจากวันพระแรก มาจนวันพระเกือบจะสุดท้ายแล้ว ก็ยังอยู่กันครบ อาตมาก็เกรงว่าญาติโยมสมาทานแล้วภายในพรรษาก็จะขาดคนใดคนหนึ่งไป ขาดในที่นี้หมายถึงขาดหายจากโลกไปแต่ก็อยู่ครบ ก็ขอแสดงความยินดีกับญาติโยมด้วย พระภิกษุสามเณรก็อยู่ครบ ก็ขอแสดงความยินดี ญาติโยมหลายท่านก็ เห็นหน้าเห็นตากันอยู่ ที่พูดอย่างนี้เนี่ยก็เป็นการเตือนให้ญาติโยมได้ทราบว่า ในแต่ละวันนั้นวันและเวลาไม่เคยหยุดยั้ง ไม่เคยหยุดอยู่กับที่ หมุนไปข้างหน้าตลอดเวลา ในขณะที่การเวลาที่หมุน ไปเนี่ยชีวิตของเราก็ ถูกลากไปด้วย ความแก่ความชราก็ เข้ามาทุกที ในขณะที่เวลาผ่านไปนั้น นี่เป็นสิ่งที่ให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้ ศึกษาเรียนรู้ สัจธรรมของชีวิตของเรา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าชีวิตเนี่ย เป็นของที่หาได้ยาก การเกิดมาเป็นมนุษย์นี่เกิดได้ยาก แล้วการ อยู่ในความเป็นมนุษย์มีชีวิตอยู่ก็อยู่ยาก จริงอยู่อาจจะอยู่มา ห้าสิบหกสิบปีแล้ว แต่ญาติโยมลองนึกดูว่าทุกช่วงระยะเวลาแห่งชีวิตของเราทุกๆวันเนี่ย ก็ไม่น่าจะเป็นช่วงชีวิตที่น่าปลื้มปิติสักเท่าไหร่ ก็มีแต่ปัญหามีแต่ความทุกข์มากมาย จะด้วยความทุกข์ที่เกิดจากครอบครัว จะด้วยความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากตนเอง หรือคนรอบข้างล้วน เป็นความทุกข์ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ท้าทายให้ญาติโยมได้ศึกษาเรียนรู้ ถ้าเกิดว่า เราปล่อยชีวิตให้เป็นไปในแต่ละวันนั้นให้เป็นไป อย่างเรียบง่าย โดยไม่พินิจพิจารณาซึ่งความเป็นจริงของชีวิตเนี่ย ญาติโยมก็จะไม่เห็นว่าชีวิตนะมันลำบากตรงไหน แต่ถ้าเราใช้สติปัญญา พินิจพิจารณาแล้วในชีวิตเนี่ย ไม่ใช่เป็นสิ่งที่สวยงามมาก แต่เป็นสิ่งที่ซับซ้อน ควรจะเรียนรู้ เพราะนั้นพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยตรัสรู้ เรื่องของชีวิต แต่เรื่องของชีวิตเนี่ย เป็นเรื่องที่ใกล้ตัว แต่ในโลก แห่งความเป็นจริงในการทุกเมื่อเนี่ย คนจะไม่ค่อยสนใจเรื่องใกล้ตัว แต่สนใจเรื่องไกลตัว อยู่ไกลๆเรื่องใกล้ตัวไม่ได้สนใจ พระเจ้าสนใจเรื่องใกล้ตัวในขณะที่คนทั้งโลกมองเรื่องไกลตัว ของพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้พูดถึงเรื่องของความใกล้ตัว นั่นคือธรรมะ แต่ทางโลกทั้งโลก เรียนรู้เรื่องไกลตัว อยู่ไกลๆยิ่งถ้าปัจจุบันนะ เรื่องของตนเองไม่ค่อยจะมองเห็น มันไม่ใช่ปัจจุบันมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเดิมเรื่องเก่าๆเรื่องเรื่องปกติ ว่า เรื่องตนเองไม่ค่อยสนใจ แต่สนใจเรื่องนอกตัวแล้วก็เรื่องอะไรต่างๆอื่น สนใจเรื่องของเศรษฐกิจสนใจในเรื่องของความเป็นไปของโลกสนใจในเรื่องของ ข้อมูลข่าวสาร สนใจเรื่องของ โทรทัศน์ทีวีที่ออกข่าวทุกวัน คนก็ตาโตนั่งดูทีวีก็ตาโตนั่นสนใจเรื่องข้างนอก ถ้าเราเป็นชาวพุทธเป็นนักธรรม เป็นนักปฏิบัติเนี่ย มาสนใจตัวเองบ้าง สนใจเรื่องใกล้ตัวบ้าง ในเรื่องใกล้ตัวเนี่ย ถ้าเราเข้าใจเนี่ยถือว่า ยอดแห่งบุคคลที่มีปัญญา ทุกวันนี้เราสนใจเรื่องข้างนอกเนี่ยมันทำให้เสื่อมปัญญา ทำให้เสื่อมบารมีด้วย เหมือนกับคนดื่มเหล้าเนี่ย ขออภัยที่ญาติโยมที่รับประทานนะ ที่พูดนี้ก็อยากจะให้ญาติโยมได้เรียนรู้ นำไปคิดเอาว่า เวลาท่านรับประทานเหล้าเนี่ยมันบั่นทอนปัญญา ไม่ได้ประเทืองปัญญาเลย แต่คนที่ไม่รับประทานเนี่ยศึกษาเรียนรู้ฝึกพัฒนาจิตเนี่ย มันทำให้เรืองปัญญา ก็เหมือนกับที่ เสพการเสพ ทุกเช้าเปิดทีวีมาเสพแล้ว เสพข่าวเรื่องข้างนอก ทีวีที่ออกมาก็มีแต่ตบตี มีแต่คำพูดคำจาที่โจมตีกันไปโจมตีกันมา อะไรต่างๆมากมายในสังคมอย่างเมื่อคืนได้ข่าวว่า หลังเลิกประชุมก็กลับบ้านทางหอก็มี นะญาติโยมติดตามข่าวมาก็ดู เพราะว่าปัญหาหลากหลายที่เกิดขึ้นเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้สนใจตนเอง เราสนใจแต่เรื่องภายนอกทุกคนสนใจเรื่องนั้น สุดท้ายก็ต้อง พบปัญหาแล้วเราก็ต้องหาทางออกด้วยวิธีการต่างๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการผูกเวร การเกลียดชัง โกรธแค้นซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยสิ่งที่เป็นต้นเหตุ ก็คือเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องทรัพย์สินเงินทองเรื่องความเป็นอยู่เรื่องของชีวิต ความเป็นอยู่ทั้งนั้น การอิจฉา ว่าคนนั้นได้เปรียบว่าคนนั้นได้เงินเยอะ มันทำให้เกิดการมองโลกภายนอกและบั่นทอนซึ่ง บารมีธรรมของตน นี่คือพูดตามเป็นธรรมนะ ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหน ก็ย่อมจะบั่นทอนซึ่ง ความสามารถในการที่จะผลักดันให้ตนเองนั้นได้เพิ่มพูนบุญบารมีของตนไป เพราะนั้นเรื่องต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาแข่งแย่งกันเพราะทรัพย์สินเงินทอง กุลธิดาที่ ผูกเวรกันปรารถนาว่า ขอให้เราเกิดเป็นยักษินี มีโอกาสในการกินลูกของเธอ ก็เพราะว่ากลัวว่าเมื่อลูกของภรรยาน้อยเนี่ยจะเกิดมาก็จะเป็นใหญ่ในสมบัติอิจฉา ปรุงยาให้ ภรรยาน้อยเนี่ยรับประทานไปสองครั้ง ครั้งที่สามก็ เมื่อครรภ์แก่แล้วไม่สามารถแท้งออกมาได้ ก็เลยเสียชีวิตทั้งแม่ทั้งลูกสามครั้งอธิษฐานว่าเกิดชาติไหนก็ให้เกิดเป็นยักษินี กินลูกเธอบ้าง อิจฉาเรื่องเงิน และมันไม่ใช่ปัจจุบันนะมันเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นอดีต สุดท้ายเกิดเป็นยักษินีจริง ในวันที่เธอคลอดลูกแล้วได้กำลังจะอาบน้ำผ่านวัดเชตวันไประหว่างหมู่บ้านกับวัดเนี่ย ยักษินีตามมาก็เลยบอกสามีว่ายักษินีมาแล้วนาย ขึ้นมาเถอะ สามีโดยความที่ว่าอยู่ไกลไม่ค่อยได้ยิน ก็เลยไม่รู้ว่าเธอพูดอะไรแต่เห็นเธอหนีไป ก็มองไปข้างหลังเห็นยักษินีก็วิ่งตามมา เธอก็วิ่งเข้าไปวัดเชตวัน พระศาสดาประทับนั่ง แสดงธรรมอยู่ วางพระบาทที่พื้น เพราะพระศาสดาทรงทราบอยู่แล้วว่าอีกสักครู่ นางกุลธิดานี่จะเอาลูกของเธอ หนีจากยักษ์มาวางไว้ที่พระบาทของเราเพราะฉะนั้นวันนั้นพระศาสดาไม่ประทับนั่งขัดสมาธิ ทรงประทับนั่งวางพระบาทบนพื้น และลูกคนนั้นเนี่ย โชคดีนะไม่มีใครโชคดีเท่ากับเขา ลูกของกุลธิดานะ เพราะว่าเกิดมาแล้วนะได้ไปนอนบนพระบาทของพระศาสดามีที่ไหน ในโลกนี้ไม่มีหรอกได้ไปนอนบนหลังพระบาทของพระศาสดาใช่ไหม วางตรงนั้นนะเด็กตัวแดงๆก็วางไว้ไง ตัวเล็กๆแม่ก็วางไว้กลัวว่ายักษ์จะกินกำลังจะน่ารักยักษินีเข้ามาไม่ได้เมื่อนางเข้ามาในวัดเนี่ยเพราะว่าสุมาณะเทพบุตรเนี่ยห้ามไว้ เพราะวัดเชตวันนะมีเทพบุตรเฝ้าทุกประตู ซุ้มประตูวัดเนี่ยนะเทพบุตรเฝ้าอยู่ ไม่รู้ว่าวัดไผ่เลี้ยงมีเทพบุตรด้วยหรือเปล่า ญาติโยมขับขี่รถจักรยานผ่านกลางคืนก็ชำเลียงดูก็แล้วกัน ว่าเทพบุตรอยู่ยอด ซุ้มประตูนะมีหัวหรือเปล่า นะ ก็ลองดูแล้วกัน ก็คงจะมีบ้างล่ะเทวดาเรียกว่ารุกขเทวดา แต่ที่วัดเชตวันนั้น เทพบุตรสุมณเทพบุตรเป็นเทพบุตรที่เป็นเทวดา มาเฝ้า เวลาพระศาสดาเสด็จออกเทพบุตรจะลงจากซุ้มประตู แต่เวลาพระศาสดากับภิกษุสงฆ์ผ่านไปหมดแล้วก็จะขึ้นไปสถิตอยู่ที่ซุ้มประตูเฝ้าดูว่าใครที่จะควรอนุญาตให้เข้าไปบ้าง อมนุษย์ระดับยักษ์เนี่ยเข้าไปไม่ได้ ยกเว้น ท้าวสกะและเทวดาที่มีศักย์ใหญ่ อนุญาตให้เข้าไปได้ เคารพตามอาวุโส พวกยักษ์เนี่ยเป็นพวกที่มีบารมีน้อย ก็เลยเข้าไปไม่ได้พระศาสดาตรัสว่าอานนท์ เธอจงไปเรียกยักษ์มา ทีนี้พอพระอานนท์ไปแล้วนะสุมาณะเทวบุตรเนี่ย เห็นพระอานนท์ก็ต้องลงจากซุ้มประตูพระอานนท์ก็กวักมือเรียกเธอยักษินีเข้าไป เวลาไปถึงเนี่ยใกล้จะถึงเนี่ยนางกุลธิดาเนี่ยกราบทูลพระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญยักษินีมาแล้ว กราบทูลอย่างนั้นพระศาสดาตรัสว่าเธอน่ะไม่ต้องส่งเสียงดังอยู่นิ่งๆไว้ เมื่อเข้าไปใกล้ ยักษินีก็ไม่ได้ไหว้พระศาสดาเพราะเขาไม่ได้ศรัทธาอยู่แล้วพระศาสดาก็ตรัสนางก็ยืนอยู่อย่างนั้น พระศาสดาก็ตรัสกับยักษินีว่านางยักษินีมานี่เถิด เธอเนี่ยอย่าได้ทำแล้วซึ่งกรรม คือการผูกเวรถ้าเธอย่อมกระทำอย่างนี้กรรมเนี่ยชื่อว่าเธอไม่สามารถจะสิ้นสุดได้หากว่าในชาตินี้เนี่ยเธอไม่มาสู่ที่ เฉพาะหน้าผู้เป็นเช่นกับด้วยเราคือตถาคตนะกรรมคือการผูกเวรของเธอจะตั้งอยู่ตลอดกับเหมือนไม้สักคร่อหรือเรากะว่ากาและนกเขาที่ผูกเวรกันไม่จบสิ้นเพราะว่าอันว่าเวร ย่อมเข้าไปสงบด้วยการไม่มีเวรเพราะเวร ไม่เคยเข้าไปสงบด้วยการผูกเวรเลย สองคนนี้ผูกเวรกันมาโยมยังจำได้ไหมเกิดชาติแรกที่ผูกเวรกันเนี่ย ตอนที่เป็นภรรยาน้อยภรรยาหลวง เกิดชาติต่อมาก็เกิดเป็นแม่ไก่กับแมวอยู่ในบ้านนั้น ชาติต่อมาก็เกิดเป็นเสือเหลืองและเกิดเป็นเนื้อ สลับกันนะ แล้วสุดท้ายก็เกิดมาเป็นกุลธิดากับยักษินีในชาติที่สี่นะ ผูกเวรกันและกินลูกกันต่อเนื่องนะกินลูกกันสามครั้งจนกระทั่งกินแม่ พระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าเธอไม่มาสู่ที่เฉพาะหน้าต่อบุคคลผู้เช่นกับด้วยเราเวรย่อมตั้งอยู่ตลอดกัป สองคนนี้ผูกเวรกันมาก และทุกวันนี้สังคมเนี่ยไม่รู้ว่าใครผูกเวรใครนะ เราไม่รู้ว่าอดีตเป็นอย่างไร เอาเป็นเอาตายนะ ฟ้องร้องกันเละเทะหมดเลย เพราะไม่รู้ว่าใครผูกเวรกันใครมาก่อน และไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยทั่วโลก อย่างจีนกับอเมริกาเนี่ยโกรธเคืองกันเกือบทุกวันอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูข่าว แล้วเราก็ไม่รู้ว่าประธานาธิบดีทั้งสองประเทศเนี่ย เคยอิจฉาอะไรมาก่อนหรือเปล่า มาป่านนี้ก็ยังไม่เลิก เรื่องของเศรษฐกิจ นั่นพูดถึงเรื่องของการผูกเวร เรื่องเหล่านี้นะถ้าเราเอาธรรมะไปจับเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้ เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้น กิเลสตัณหาทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นเรากราบพระศาสดาเนี่ยอรหังสัมมาสัมพุทโธพระกวาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเป็นคนไม่มีกิเลสสุดยอดไหมที่เรากราบสุดยอดบุคคลไหม เรากราบพระศาสดาไม่มีกิเลสนะคนในโลกนี้มีกิเลสทั้งนั้น โยมมองหน้าอาตมาคิดว่าอาตมาไม่มีกิเลสหรือไง มีกิเลสทั้งนั้นเราเรียนรู้ แต่พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีกิเลสคนในโลกนี้มีกิเลสเทวดานะโยมคิดว่าไม่มีหรือไงมีทุกวันนี้เราอยู่ในในท่ามกลาง แห่งดงดงคืออะไรดงคือกิเลสถ้าพูดถึงว่าเราจะ ทะเลาะกับใครสักคนเนี่ย สมควรไหม เราจะอิจฉาใครสักคนเนี่ยสมควรไหม เพราะเราต่างคนต่างก็อยู่ในดงกิเลสเหมือนกัน พอหรือยัง ที่เราหันหน้ามาหาธรรมะบ้าง ปลดปล่อยปล่อยวางบ้างเกลียดชังกันไปถึงไหน ก็ตรัสธรรมะให้เราท่านทั้งหลายได้เดินตามพระองค์บ้าง จะได้พบความสุขเพราะการที่เราบรรเทาซึ่งกิเลสเนี่ยมันสุดยอดคน สงครามที่แท้จริง ศัตรูที่แท้จริงคือกิเลส เราทะเลาะกับกิเลสตัวเองเนี่ยดีสุดแล้วทะเลาะนี่ไม่ใช่โมโหไปมั่วนี่คือเรียกว่าเราไม่เข้าใจธรรม เราเห็นธรรมะเนี่ยมีธรรมะเนี่ยเห็นกิเลสเนี่ยยิ้มสบายเลยอันนี้กิเลสนี่ เหมือนกับที่โยมไปหารังแคในหัวของคนอื่นไม่เห็นนี่มันจับได้เนี่ยเอารังแคออกใช่ไหม มันทำไมมัน คันๆยังไงไม่รู้ใช่ไหมโยมก็ไปดูว่าอันนี้มันใช่นี่มันเป็นตัวรังขวานกิเลสเราเนี่ยมันสุดยอดทุกคนน่ะ มันทำให้อิจฉาคนได้แล้วการอิจฉานั้นมันต่อเนื่องกันทีนี้พอไปเจอศาสดาปุ๊บส่องประทีปคือธรรม บอกเธอว่าถ้าเธอไม่มาสู่ที่บุคคลที่ เช่นกับด้วยเราเวรย่อมตั้งอยู่ตลอดกัป นานขนาดไหนกัปหนึ่งเท่าไหร่โยม นานมาก เมื่อยักษินีเนี่ยฟังได้แค่นั้นแหละ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสพระคาถา ว่านะเหเวเรนะเวรานิเป็นต้นเนี่ย ความว่าเวรทั้งหลายในโลกนี้เนี่ย ย่อมไม่สงบด้วยเวรในการไหนๆทั้งนั้นแต่เวร ย่อมสงบด้วยการไม่ผูกเวร นี่เป็นธรรมดาธรรมเก่ามานานแล้วเพราะฉะนั้นพระเจ้าตรัสว่า ธรรมะที่ทำให้งามมีสองอย่างคือขันติความอดทนสุรจะความเสงี่ยม ถ้าญาติโยมรู้จักความเสงี่ยมความอดทนเนี่ยระงับเวรไม่ต้องไปผูกเวรและมันเป็นสิ่งที่งดงาม ทำให้งามก็คือความอดทนทุกเวลามันอดทนไม่ได้ อดทนไม่ได้เลยขนาดมานั่งสวดมนต์เนี่ยเห็นโยมหยิบจานเสียงดังหน่อยรำคาญแล้วเห็นไหม แม่ครัวอยู่ข้างนอกก็ไม่รู้จะทำยังไงจานมันหลายใบค่ะ ช้อนก็หลายคันค่ะ มันก็เสียงดังบ้างอะไรก็ว่าไปใช่ไหม เราก็ไม่ได้ผูกเวรนะมันมันเคืองใจนะ มีนิดหน่อยโยมลองส่องดูในใจนะมันมันมีตลอดนะไอ้ตัวที่เป็นกิเลสนะเราไปจับตัวนี้ได้นะสบายแล้วจับได้สบายเหมือนกับเด็กไปจับปลานะเด็กมันพยายามที่จะจับนะแต่มันจับไม่ได้ไงถ้าจะจับได้เมื่อไรเด็กมันจะปลื้มใจเราก็เหมือนกันพยายามจับกิเลส คนที่จับกิเลสได้นะสุดยอด ทุกวันนี้กิเลสมันจับยาก แหมลุดตลอดบางทีก็อิจฉาบางทีก็เคืองบางทีก็ไม่พอใจเขาพูดมาปุ๊บเคืองแล้ว พระเทศมาไม่พอใจเคืองพระอีกซวยแล้วพระ แต่ความเป็นจริงเนี่ยตัวนั้นนะมันคือกิเลสนะ ถ้าเราจับได้สบายมากโยมมีความสุขจับได้แล้วโยนทิ้งมันกลับมาอีกนะ จับได้แล้วโยนทิ้งไปมันกลับมาตัวนั้นเหนียว มันเหมือนกับแม่เหล็ก เพราะนั้นชีวิตของคนนั้นถ้าหมดกิเลสเนี่ยโยมสบายมาก ไอ้ความอิจฉาความริษยาอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนเรามาศึกษาเรื่องนี้เพราะนั้นมาวัดเนี่ยไม่ได้ดูเรื่องภายนอก โยมมาวัดนะเราดูเรื่องภายใน เรื่องใกล้ตัว อย่าไปดูเรื่องไกลตัวไม่เป็นสุข จับกิเลสตัวเองได้นะเขาดูเรื่องภายในเรื่องใกล้ตัวนะมีความสุข เวลาเราเคืองคนอื่นเนี่ยเรารู้ว่าเรามีกิเลสแน่นอน เพราะฉะนั้นเรารู้มันระงับแล้วไฟมันกำลังจะลุกเนี่ยเรารู้ว่าไฟปุ๊บมัน ขันติความอดทนเข้ามาปุ๊บมันนี่เป็นน้ำ รดกิเลสที่มันกำลังจะร้อนเนี่ยให้มันเย็นลง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมาวัดนะโยมต้องเข้าใจว่ามาวัดนะมาเพื่อศึกษาเรียนรู้ชีวิตจริงของชีวิตนะ เพราะอาตมาเคยพูดว่าวัดเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่สุดยอดของโลกไม่มีมหาวิทยาลัยไหน ระดับไหนก็แล้วแต่อันดับหนึ่งของโลกเทียบกับวัดไม่ได้ เพราะวัดเป็นมหาวิทยาลัยแห่งชีวิต สอนเรื่องใกล้ตัว สอนเรื่องกิเลส ไม่มีแล้วมหาวิทยาลัยในสอนเรื่องกิเลส แต่วัดสอน เพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้เนี่ยนางยักษินีได้บรรลุเป็นโสดาบัน พระศาสดาบอกว่ากุลธิดาเธอจงมอบลูกของเธอให้ยักษินีเถิดโอ้โยมคิดดูนางตกใจขนาดไหนอ่ะหนีมากระเจิงเมื่อกี้เนี่ยปรากฏว่าศาสดาตรัสให้มอบลูกให้ นางยักษินี แต่เป็นบัญชาของพระศาสดานางก็ยกลูกมามือสั่นเลยมอบให้นางยักษินีนางยักษินีได้ลูกแล้วเนี่ย จูบหอมด้วยความรัก ไม่กินแล้วเพราะนางเป็นโสดาบัน ไม่ฆ่าสัตว์อีกต่อไป ลองให้เลยมาว่าที่ผ่านมาเนี่ยหม่อมฉันอาศัยการเลี้ยงชีพด้วยการฆ่าคนอื่นเลี้ยงชีพจากวันนี้ไปหม่อมฉันไม่สามารถที่จะฆ่าคนอื่นได้ หม่อมฉันจะอยู่อย่างไรพระพุทธเจ้าก็ตรัสกับนางกุลธิดาว่าถ้าอย่างนั้นเธอเอายักษินีนั้นไปเลี้ยงดูเลยไปเป็นเพื่อนกันตั้งแต่วันนั้นสองคนเนี่ยรักกันมากเลี้ยงดูกัน ในฤดูฝนยักษินีบอกว่าปีนี้น้ำเยอะปลูกในที่สูงๆหน่อย คนอื่นไม่รู้ไงปลูกมั่วหมดน้ำท่วมจมหมด ข้าวกล้าไม่เกิดแต่กุลธิดาเนี่ย โชคดีมากยักษินีบอกแล้วก็ปลูกที่สูงๆข้าวกล้าได้สมบูรณ์คนเนี้ยร่ำรวยเลย ปีไหนน้ำแล้งมีน้ำน้อยไปปลูกที่ต่ำยักษินีรู้หมดการดำเนินชีวิตของมนุษย์เนี่ยทุกวันและในการทุกเมื่อเนี่ย มีแต่เรื่องของว่าดงเครื่องเศร้าหมองของจิตทั้งนั้น ถ้าเราศึกษาธรรมแล้วไปศึกษาพิจารณาดู ก็จะเห็นซึ่งความจริงของชีวิต เรื่องอาฆาตผูกเวร เบียดเบียนซึ่งกันและกันในสังคมนั้นทำได้ยาก ไม่เบียดเบียนใครก็จะเมื่อไม่เบียดเบียนใครแล้ว ความสุขก็จะบันเทิงสามารถที่จะบรรลุเข้าถึงธรรมได้ในที่สุดสมดังสุภาษิตที่ได้เชิญมาเป็นนิเคปบทเบื้องต้นว่า นะหิเวเรนะเวรานิสมติทะกุทาจนังอเวเรนะจะสมติเอสธัมโมสมันตโน เวร ย่อมไม่ระงับด้วยการผูกเวรในการไรๆ แต่เวรย่อมระงับได้ด้วยการไม่ผูกเวรนั่นเป็นธรรมเนียมเป็นธรรมที่มีมาตั้งแต่โบราณ มีคำอธิบายดังอาตมาภาพบรรยายมาแล้วด้วยประการฉนี้ เทศนาวสานเนในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออนุญาตพรญาติโยมท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลมสามารถจับกิเลสของตนเองได้ ศึกษาเรียนรู้เข้าใจเรื่องของชีวิตฝึกพัฒนาตนไปได้เป็นผู้มีความสุขในร่มธรรมแห่งองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญยิ่งขึ้นไปด้วยลาภยศสรรเสริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ จงทุกประการรับประทานแสดงพระธรรมเทศนามา ก็พอสมัยได้เวลาจึงขอสมมติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้
อาโหสังโฆพระสงฆ์เจ้าน่าอัศจรรย์จริงหนอ